สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมทักทาย FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ นะครับ2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ แมงกาบี้นะครับก็อยู่ที่ห้องเช่านะครับ ส่วน คืนนี้นะครับ แมงกาบี้นะครับก็อยู่อีกคืนนึง นะครับ พรุ่งนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะเดินทางนะครับผม เพื่อที่จะได้ไป ถ่ายคอนเทนต์ใหม่นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เดินทางเนี่ยนะครับ ก็น่าจะออกเช้านะครับ พรุ่งนี้นะครับเราก็ต้องดูนะครับจังหวะในการเดินทางนะครับจริงๆมันกะเวลาไม่ได้นะครับทำไมถึงกะเวลาไม่ได้เพราะว่า ช่วงนี้รู้สึกจะมีช่วงฝนตกอยู่ นะครับ เราก็ต้องดูว่าช่วงเช้าที่เราจะเดินทางเนี่ยฝนตกไหม นะครับถ้าเกิดว่ามันตกอยู่เนี่ยเรายังเดินทางไม่ได้นะครับเราก็ต้องเลทเวลา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเช้าบรรยากาศดีฝนไม่ตก โอเคเราเดินทางได้ นะครับก็ต้องดูฝนนะ เพราะว่าช่วงนี้สกลนครมีฝนตกนะครับ FC นะครับแต่ว่าช่วงทั้งวันอ่ะวันนี้ไม่มี นะครับอุปสรรคมันก็คือเรื่องฝนนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีชุดกันฝนนะครับเพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าร้อนไม่ใช่หน้าฝนแต่ มันก็จะมีแบบฝนหลงฤดูมานะครับผม ก็นะครับ จังหวัดที่ผมไปนะครับ ก็อยู่ห่างจากที่นี่เยอะ นะครับ แต่ก็ยังไม่บอกนะครับว่าไปจังหวัดไหนนะครับเดี๋ยวให้ FC ได้ลุ้นกัน นะครับว่าแมงกะบี้จะได้ไปถ่ายที่จังหวัดไหนนะครับ มันก็ต้องลองนะ FC เนาะนะครับผมเพราะว่าการที่เราเนี่ยนะครับเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ มันเป็นช่วงของการทดลองนะครับ ลองผิดลองถูกนะ ลองถ่ายไปก่อนลองทำไปก่อน นะครับ ก็ถ้ามันได้มันก็ได้นะถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องรีบเปลี่ยนใหม่จนกว่ามันจะเจอสิ่งที่ใช่ นะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายนะ เพราะผมก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของผม นะครับผมถ่ายตรงนี้จบมาถ่ายตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนไปตรงนู้นกลับบ้านบ้าง นะครับถ่ายเรื่องส่วนตัวบ้างสลับกันไปนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรนะครับผม ก็คือตอนนี้คือเงินเราของเราเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เยอะ นะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องใช้เงินแบบ ประหยัดนะครับทุกคนเพื่อให้เราได้อยู่ เขาเรียกว่าเดือนชนเดือน นะครับ ถ้าเราใช้เงินหมดก่อนเดือนเนี่ยมันก็จะอยู่ยากอยู่ลำบากนะครับผม นะครับแมงกะบี้นะครับตอนนี้ก็นะครับเก็บของ นะครับเตรียมของเนาะเพราะว่าวันนี้ รถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยได้ถ่าย ได้ มีอุปกรณ์เสริมก็คือแหลกท้ายรถ นะครับแหลกก็คือสัมภาระนะที่บรรทุกสัมภาระ นะครับผมก็มียางรัดนะครับ มียางรัดของนะครับผม ก็ตรงแหลกท้ายรถผมก็ขันน็อตแน่นแล้วนะครับ วันนี้ก็เติมน้ำมันมาก็เต็มถังแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็ไปที่ศูนย์ Honda ที่อยู่อากาศอำนวยนะ ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม นะฮะแล้วก็ ตั้งโซ่ใหม่นะครับหยอดน้ำมันโซ่นะครับ ใส่กรอบทะเบียนนะครับพอดี รถที่เขามากับตัวเนาะรถมือสองเนี่ยเขาก็จะเจาะรูแล้วก็ใส่น็อตมาแต่ว่ามันไม่มีกรอบ ซึ่ง ไอ้ตรงที่น็อตใส่อะมันเป็นรูแล้วนะก็คือว่า ข้างหลังเนี่ยมันสั่นเนาะ เวลามันตกหลุมอะไรเงี้ยนะครับบางที มันไม่อยู่นะครับมันจะหลุดนะครับผมก็เลยคิดว่าเรา เอาไปใส่กรอบดีกว่า นะครับ เอาใส่กรอบแล้วก็น็อตขันใส่มันก็จะได้แน่นนะครับยึดติดกับบังโคลนหลัง นะครับผม ก็คือวันนี้คือผมก็เช็คสภาพรถนะครับก่อนที่จะเดินทางในวันพรุ่งนี้ นะครับผมวันนี้ก็คือเราเตรียมตัวนะครับเพราะว่า แมงกะบี้จะไม่ออกเดินทางกลางคืนนะครับเพราะว่า วิสัยทัศน์ในการเดินทางคืนมันไม่ค่อยดีแล้วก็กลางคืนอันตรายนะครับ การมองเห็นไม่เหมือนกลางวันกลางวันเราเห็นหมดนะครับว่ามีหลุมมีรถอะไรอะไรยังไง นะครับแล้วก็ค่อยๆไปนะครับ พรุ่งนี้ก็ค่อยๆไปนะครับ FC แต่ว่าต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาเรากำหนดเวลาปุ๊บเราต้องไปเวลานี้ถ้าฝนตกลงมาทำไง เปียกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ดูสภาพดินฟ้าอากาศก่อนนะครับ ถ้าฝนไม่ตก โอเคทางสะดวกแต่ก็ ภาวนาให้ฝนอย่าตกนะถ้าตกก็ให้ตกมาสักคืนนี้เลย นะครับตอนเช้าไม่ต้องตกนะครับ ขอให้การเดินทางราบรื่นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ FC นะครับ ก็คือไกลนะไม่ใช่ไม่ไกลไกลครับ ใช้เวลาประมาณ2วันครับ2วัน ก็เดินทางไปเรื่อยครับเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้พักกินข้าวตรงนู้นอย่างนี้ผมก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมกันเนาะนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ อาจจะเป็น 3-4 นาทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคลิปยาวมากมันอาจจะโหลด ระหว่างทางมันอาจจะโหลดไม่ได้หรือยังไงก็ต้องดูเนาะ นะครับ ก็ถ่ายให้ FC ได้ดูว่าเราถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะครับพักที่ไหนนะครับแต่ว่า ช่วงเย็นนะครับถ้าผมไปถึงจังหวัดไหนถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงจังหวัดปลายทาง เราก็จะหารีสอร์ทพักก่อน นะครับ ก็ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่า2วันถึง นะครับคือเราไม่มีรถยนต์นะครับ เราไม่มีรถยนต์เราก็ อาจจะลำบากแต่ว่าก็ยังดีกว่าเราไม่มีรถนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ FC ครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายขอให้เราอดทน นะครับสักวันหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำได้เราก็จะมี ของต่างๆนะครับที่เราอยากได้ นะครับแต่ตอนนี้ อาจจะเพิ่งเริ่มอาจจะเพิ่งสร้างนะครับไม่เป็นไรนะครับ คือสิ่งของนอกกายเราหาได้ตลอดนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็ คิดการถ่ายไว้แล้วนะครับทุกคนนะ ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้คือคลิปอาจจะน้อยนะ อาจจะมีแค่คลิปนึงหรือ2คลิปเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็แถวนี้ผมก็ถ่ายหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้การเดินทางนะครับคอนเทนต์ถ่ายก็จะ การเดินทางนะครับว่าถึงตรงไหนอะไรยังไงพักกินข้าวที่ไหน นะครับก็จะถ่ายให้ FC ดูเหมือนตอนที่ผมเดินทางผมก็จะไลฟ์สด นะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ไลฟ์สดตลอดนะครับ พรุ่งนี้ไลฟ์สดตลอดนะครับ FC ก็จะได้ดูการเดินทางของผมนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์เวียนไปทีละช่องนะครับ ก็ไลฟ์แมงกาบี้ฟิล์มก่อนแล้วไปตระกูลแมงฟิล์มแล้วก็แมงกะพรุนชาแนล นะครับก็วนอยู่3ช่องนี้ก่อนนะครับ ก็ พอถึงชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงถ้าผมพักทีผมก็ เปลี่ยนช่องไลฟ์ให้ช่องเนี่ยมันได้สลับในการไลฟ์นะครับFC ท่านไหนนะครับที่ นะครับ อยากดูคอนเทนต์ใหม่ของแมงกะบี้เนาะก็รอชมในคลิปเนาะ นะครับ ก็รักต่างวัยนี่คือผมพอแล้วผมไม่ได้ถ่ายแล้วยกเลิกนะครับยกเลิกในการถ่าย นะครับ เราก็ต้องเริ่มต้น นะครับของเราใหม่เนาะ FC เนาะไม่ว่าอะไรก็ช่าง คือเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับไม่มีคำว่าสาย นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้คืนนี้นอนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าก็ออกเดินทางนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกในวันพรุ่งนี้ นะครับ FC อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ